สวัสดีค่ะ อภิสณา บำรุงสวัสดิ์นะคะ วันนี้จะมาพูดถึงงานวิจัยในหัวข้อที่ว่า แนวนโยบาย Soft Power ในการขับเคลื่อนวัฒนธรรมสู่สากล ความเป็นมาและความสำคัญของปัญหา Soft Power หรืออำนาจอย่างอ่อน ได้กลายเป็นคำที่ถูกกล่าวถึงอย่างแพร่หลายในช่วง2ทศวรรษที่ผ่านมา จุดเริ่มต้นของ Soft Power เป็นแนวคิดในอำนาจด้านความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ ที่ศาสตราจารย์โจเซฟ นาย อาจารย์มหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดอธิบายเอาไว้ว่า Soft Power หมายถึงความสามารถในการชักจูงใจทำให้ผู้อื่นมีความพึงพอใจ หรือเต็มใจเปลี่ยนพฤติกรรม ยอมรับคล้อยตามสิ่งที่สอดคล้องกับความต้องการของผู้ใช้อำนาจ โดยกลไกหลักที่สำคัญในการใช้ Soft Power คือการสร้างความดึงดูดใจต่อผู้อื่น สามารถแบ่งทรัพยากรด้าน Soft Power ออกได้เป็น 3 ด้าน ประกอบด้วยด้านวัฒนธรรม ด้านค่านิยม และด้านนโยบายต่างประเทศ การใช้ Soft Power เป็นเครื่องมือทางการทูตที่มีประสิทธิภาพ ซึ่งมีความจำเป็นที่รัฐบาลหรือผู้กำหนดนโยบายด้านการต่างประเทศ ต้องมีความรู้ความเข้าใจ และสามารถระบุแหล่งทรัพยากรที่เป็น Soft Power ของประเทศตนได้อย่างชัดเจน เพื่อให้สามารถกำหนดนโยบายด้านการต่างประเทศได้อย่างเหมาะสม และสอดคล้องกับทรัพยากรที่มีอยู่ ซึ่งต้องทำควบคู่ไปกับการทูตสาธารณะ Public Diplomacy ซึ่งหมายถึงการสื่อสารภาพลักษณ์ของประเทศหนึ่งไปสู่ประชากรของชาติอื่น จนถึงความสัมพันธ์ที่แนบแน่นระหว่างประชาชนกับประชาชน จากผลการจัดอันดับ Global Soft Power Index 2022 จัดทำโดย Brand Finance บริษัทจัดการกลยุทธ์เกี่ยวกับ Brand Positioning ได้จัดอันดับประเทศที่มี Soft Power ทรงพลังที่สุดในโลกทุกปี สำหรับปี 2565 ที่ผ่านมา ประเทศไทยอยู่ในอันดับที่ 35 ซึ่งอันดับตกลงจากอันดับที่ 33 ในปี 64 โดยวิธีวัดดัชนี Soft Power มีรายละเอียดที่ลงลึกไปในมิติด้านเศรษฐกิจ ด้านธุรกิจ การบริหารงานของรัฐบาล ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ และปีนี้เพิ่มประเด็นประสิทธิภาพในการแก้ปัญหาการระบาดของโควิด-19 ด้วย ซึ่งถือเป็นชื่อเสียงและภาพลักษณ์ของประเทศ เช่น ในกรณีอเมริกา ที่เกิดโควิดระบาดในปีแรกๆ อันดับ Soft Power ตกลงจากการแก้วิกฤตโควิด-19 ดูไม่มีประสิทธิภาพ จนกระทั่งปี 2564 ที่สามารถผลิตและกระจายวัคซีนไปได้จำนวนมาก ทำให้สามารถขยับอันดับขึ้นมาเป็นที่ 1 ได้ด้วยอานิสงส์จากการแก้ปัญหาการแพร่ระบาดโควิด-19 ซึ่งถือเป็นหนึ่งในดัชนีหลักที่ Global Power Index 2022 ให้ความสำคัญ ว่าภาพลักษณ์ของสหรัฐอเมริกาขยับขึ้นจากความสามารถในการฟื้นตัวจากการระบาดของโรคโควิดได้ดีขึ้น โดยในรายงานดัชนี Soft Power โลกเขียนระบุไว้เลยว่าประเทศที่ขึ้นอันดับสูงๆในดัชนี Soft Power ทั้งอเมริกา สหราชอาณาจักร เยอรมัน และจีน ประเทศเหล่านี้มีส่วนสำคัญในการทำให้โลกพ้นวิกฤตสุขภาพด้วยการพัฒนาวัคซีนนั่นเอง วันนี้ประเทศไทยอาจมีจุดเด่นเรื่องอาหาร ท่องเที่ยวและการบริการ ส่วนถ้าจะให้พูดเจาะจงว่ากระแส Soft Power ของข้าวเหนียวมะม่วงจะเกิดขึ้นหรือไม่ จะว่าไปก็มีอยู่แล้ว เพราะข้าวเหนียวมะม่วงถือเป็น1ใน50ขนมหวานที่ทั่วโลกชื่นชอบ โดยเฉพาะผู้คนในแถบเอเชียและยุโรปบางส่วน สำหรับประเทศไทยนั้นมีวัฒนธรรม ซึ่งเป็นแหล่งที่มาของ Soft Power ซึ่งรัฐบาลพร้อมผลักดันส่งเสริมวัฒนธรรมที่มีศักยภาพหรือเรียกอย่างย่อว่า 5F เพื่อเพิ่มมูลค่าเศรษฐกิจสร้างสรรค์ ซึ่งสอดรับกับโมเดลเศรษฐกิจ BCG ของรัฐบาล ประกอบด้วยอาหาร ภาพยนตร์ และวิดีทัศน์ การออกแบบแฟชั่นไทย ศิลปะการป้องกันตัวแบบไทย และเทศกาลประเพณีไทย นอกจากนี้ยังได้ผลักดันอุตสาหกรรมสร้างสรรค์ของไทยใน 15 สาขา ด้วยงานฝีมือและหัตถกรรมดนตรี ศิลปะการแสดง ทัศนศิลป์ ภาพยนตร์ การเผยแพร่และกระจายเสียง การพิมพ์ ซอฟต์แวร์การโฆษณา การออกแบบ การให้บริการด้านสถาปัตยกรรม แฟชั่น อาหารไทย การแพทย์แผนไทย การท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม ความอุดมสมบูรณ์ทางด้านเกษตร ความหลากหลายของอาหารเป็นเอกลักษณ์ไทย และเป็นข้อได้เปรียบที่ส่งเสริมให้ Soft Power ของไทยในด้านอาหารให้เป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลายทั่วโลก เพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจและสร้างรายได้ให้แก่ประเทศ หากมองว่า Soft Power ไทยเป็นมรดกทางวัฒนธรรมอย่างหนึ่ง จึงเป็นสิ่งที่ต้องส่งเสริมต่อยอด สื่อสารประชาสัมพันธ์ พัฒนาการตลาดเพื่อให้เกิดเศรษฐกิจสร้างสรรค์อย่างยั่งยืนต่อไป อย่างไรก็ดี แม้ทุกประเทศจะมีทรัพยากร Soft Power แต่การนำไปใช้ให้มีประสิทธิภาพ ยังคงเป็นความท้าทายของหลายประเทศ แต่ละประเทศต้องค้นหาจุดเด่นของตนให้พบ และลงทุนกับสิ่งที่เราทำได้ดี ไม่ควรนำเสนอภาพลักษณ์ที่ไม่ใช่ตัวตนของเรา ที่สำคัญต้องไม่สับสนระหว่าง Soft Power กับโฆษณาชวนเชื่อ Propaganda และอย่าคาดหวังผลตอบแทนในทันที เนื่องจากการสร้าง Soft Power เป็นการลงทุนระยะยาว จากที่กล่าวมาข้างต้น ผู้วิจัยเล็งเห็นถึงความสำคัญในการศึกษาแนวนโยบาย Soft Power ในการขับเคลื่อนวัฒนธรรมอาหารไทยสู่สากล ก่อให้เกิดเศรษฐกิจเชิงสร้างสรรค์อย่างยั่งยืน เพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจ และสร้างรายได้ให้แก่ประเทศไทยเป็นอย่างมาก คำถามในการวิจัย ข้อ 1 นโยบาย Soft Power Public Diplomacy และการทูตเชิงอาหาร Gastro Diplomacy ในการขับเคลื่อนวัฒนธรรมอาหารไทยสู่สากล เพื่อส่งเสริมความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ ประกอบด้วยนโยบายอะไรบ้าง ข้อ 2 ที่ผ่านมาในการใช้นโยบาย Soft Power ของไทย ในการขับเคลื่อนวัฒนธรรมอาหารไทยสู่สากล มีอุปสรรคปัญหาหรือไม่อย่างไร ข้อ 3 ประเทศไทยควรกำหนดนโยบาย และแนวทางการใช้ Soft Power เพื่อการขับเคลื่อนวัฒนธรรมอาหารไทยสู่สากล ให้มีประสิทธิภาพมากกว่าที่เป็นอยู่ได้อย่างไร วัตถุประสงค์ของการศึกษา 1. เพื่อศึกษาแนวนโยบายและการดำเนินการทางด้าน Soft Power ในการขับเคลื่อนวัฒนธรรมอาหารไทยสู่สากล รวมถึงการใช้ประโยชน์จาก Soft Power Public Diplomacy และการทูตเชิงอาหาร Gastro Diplomacy ในการส่งเสริมความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ ข้อ 2 เพื่อศึกษาปัญหาและอุปสรรคในการดำเนินนโยบาย Soft Power ในการขับเคลื่อนวัฒนธรรมอาหารไทยสู่สากล ข้อ 3 เพื่อให้ข้อเสนอแนะเชิงนโยบาย และข้อเสนอแนะในการดำเนินการใช้ Soft Power ในการขับเคลื่อนวัฒนธรรมอาหารไทยสู่สากล ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับจากงานวิจัย 1. สามารถทราบถึงแนวนโยบายและการดำเนินการทางด้าน Soft Power Public Diplomacy และการทูตเชิงอาหาร Gastro Diplomacy ในการขับเคลื่อนวัฒนธรรมอาหารไทยสู่สากล เพื่อส่งเสริมความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ ข้อ 2 สามารถทราบถึงปัญหาและอุปสรรคที่เกิดขึ้น ในปัจจุบันในด้านแนวนโยบาย Soft Power ของไทย เกี่ยวกับการผลักดันอาหารไทยสู่สากล ข้อ 3 สามารถให้ข้อเสนอแนะเชิงนโยบาย และข้อเสนอแนะในการดำเนินการใช้ Soft Power ในการขับเคลื่อนวัฒนธรรมอาหารไทยสู่สากล กรอบแนวคิดในการวิจัย การศึกษาวิจัยแนวนโยบาย Soft Power ในการขับเคลื่อนวัฒนธรรมอาหารไทยสู่สากล ได้นำแนวคิดและทฤษฎีดังต่อไปนี้ ปัจจัยในด้านการพัฒนา Soft Power และแนวคิด แนวคิดในเรื่อง Soft Power การทูตสาธารณะ Public Diplomacy และการทูตเชิงอาหาร Gastro Diplomacy หรือ Culinary Diplomacy นโยบายต่างๆ ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันของประเทศไทย ที่เป็นนโยบายสนับสนุน Soft Power และอุตสาหกรรมสร้างสรรค์ของไทยในด้านอาหาร รวมถึงปัจจัยที่เป็นอุปสรรคในการพัฒนา Soft Power ของไทย การวิจัย แนวนโยบาย Soft Power ในการขับเคลื่อนวัฒนธรรมอาหารไทยสู่สากล กำหนดระเบียบวิธีการศึกษาแบบเชิงคุณภาพ เครื่องมือในการวิจัย เป็นวิจัยเชิงคุณภาพ การศึกษานี้ใช้การวิจัยเอกสาร Documentary Research การสัมภาษณ์เชิงลึก In-Depth Interview รวบรวมข้อมูลจากเอกสารปฐมภูมิ เช่น สุนทรพจน์ คำแถลงการณ์ เอกสารต่างๆ ของนโยบายการต่างประเทศ เอกสารทุติยภูมิ เช่น หนังสือวิชาการ บทความ หนังสือพิมพ์ วารสาร และเอกสารต่างๆ ที่เกี่ยวข้อง สำหรับผู้ให้ข้อมูลสัมภาษณ์ประกอบไปด้วย 1. ข้าราชการกระทรวงการต่างประเทศ 2. ผู้ประกอบการร้านอาหารไทยในต่างประเทศ 3. สื่อมวลชนที่เกี่ยวข้อง ซึ่งเกณฑ์ในการเลือกผู้ให้ข้อมูลสำคัญในการทำวิจัยครั้งนี้ ทั้ง 3 ท่านมีส่วนเกี่ยวข้องโดยตรงกับนโยบาย Soft Power อาหารไทย โดยการสัมภาษณ์จะแบ่งข้อมูลออกเป็นทั้งหมด 3 ชุด ชุดที่ 1 จะเป็นการสัมภาษณ์สำหรับข้าราชการกระทรวงต่างประเทศเกี่ยวกับข้อมูลด้านนโยบาย การสร้างความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ ด้วยการใช้เศรษฐกิจเชิงสร้างสรรค์อย่าง Soft Power ชุดที่ 2 จะเป็นแบบสัมภาษณ์สำหรับผู้ประกอบการร้านอาหารไทยในต่างประเทศ เพื่อเก็บข้อมูลสำหรับปัญหาและอุปสรรคต่างๆ ว่านโยบายของรัฐบาลมีผลกระทบกับผู้ประกอบการอย่างไร รวมถึงข้อเสนอแนะเชิงนโยบาย 3 ชุดที่ 3 จะเป็นแบบสัมภาษณ์สำหรับสื่อมวลชนที่เกี่ยวข้อง เพื่อเก็บข้อมูลในเชิงข้อเสนอแนะจากการทำสื่อต่างๆที่ผ่านมาในมุมมองของสื่อมวลชน จากที่กล่าวมาข้างต้นนี้เป็นส่วนหนึ่งของงานวิจัย แนวนโยบาย Soft Power ในการขับเคลื่อนวัฒนธรรมอาหารไทยสู่สากล โดยนำเสนอบทที่ 1 ถึง 3 และจะดำเนินการจัดทำเนื้อหาในบทที่ 4 ถึง 5 ในลำดับต่อไป ขอบคุณค่ะ